อุปกรณ์ป้องกันลำตัว ผมโจเซฟตี้ รายงานตัวครับ
โอ้ย อะไรกระเด็นใส่เนี่ย โอ้ย เจ็บจังเลย
นายเป็นอะไรหรือเปล่าอะ
ดีนะโดนสะเก็ดไฟกระเด็นใส่น่ะ
ทำไมถึงโดนสะเก็ดไฟล่ะ ไปทำอะไรมาเหรอ
เชื่อมเหล็กอยู่แล้วสะเก็ดไฟมันกระเด็นมาโดนเราอ่ะ
แล้วนายไม่ป้องกันตัวเองเหรอ ตอนทำงานอะ
ไม่นะ เราทำไม่เคยพลาดอะฝีมือเราดีอยู่แล้วอะ
งั้นฉันพานายไปทำแผลที่ห้องพยาบาลนะ
ขอบคุณนะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ ร้องลั่นเลยนะ ตอนทำแล้วไม่ระวัง
ก็มันแสบที่แผลนี่นะ
แล้วเป็นไง ดีขึ้นไหม
เจ็บๆอยู่นิดหน่อยอะนะ แต่ว่าก็ดีขึ้นมากแล้วแหละ
งั้นไปเดินเล่นกันหน่อยไหม
ก็ดีนะ จะได้พักผ่อนด้วย
อากาศดีจริงๆ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
ดีแล้ว นี่ฉันมีอะไรให้นายดูด้วยล่ะ แปลงร่าง
เฮ้ย นี่นายเป็นใครกันเนี่ย
ฉันคือโจเซฟตี้ เรียกสั้นๆว่าโจเซฟ
น่ากลัวจังเลยแฮะ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
ฉันมาให้ความรู้นายหน่อย เห็นนายไม่ค่อยระวังตัวเองเลย เลยต้องมาสั่งสอน
แย่แล้วเรา
ชุดป้องกันอันตรายจากสารเคมี คือชุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อใส่ป้องกันไม่ให้ส่วนต่างๆของร่างกาย มีการสัมผัสต่อสารเคมีอันตราย ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผิวหนังทำให้เกิดผลกระทบต่ออวัยวะอื่นๆอีกด้วย และสามารถแบ่งเป็น 4 ระดับคือ เลเวล A คือการป้องกันในระดับสูงสุด ใช้กรณีที่จำเป็น สัมผัสสารเคมีเป็นจำนวนมาก เลเวล B ใช้กรณีที่ไม่ทราบชนิดของสารเคมี เลเวล C ใช้เมื่อทราบชนิดของสารเคมีและทราบความเข้มข้น เลเวล D ชุดใส่ทำงานทั่วไป ไว้ใส่ในช่วงที่คุมสถานการณ์ได้แล้ว ชุดป้องกันความร้อนทำจากวัสดุที่สามารถทนความร้อน โดยใช้งานที่มีอุณหภูมิสูงถึง 200 องศาฟาเรนไฮต์ เช่น ผ้าที่ทอจากเส้นใยแข็ง เคลือบผิวด้านนอกด้วยอลูมิเนียม เพื่อสะท้อนรังสีความร้อน หรือทำจากหนัง เพื่อใช้ป้องกันความร้อน และการกระเด็นของโลหะที่ร้อน ชุดป้องกันการติดไฟ จากประกายไฟ เปลวไฟ ลูกไฟ วัสดุจากฝ้าย ชุบด้วยสารป้องกันการติดไฟ เสื้อคลุมตะกั่ว เป็นเสื้อคลุมที่มีชั้นตะกั่วฉาบผิว วัสดุทำจากผ้าใยแก้วฉาบตะกั่ว หรือพลาสติกฉาบตะกั่ว ผู้ปฏิบัติงานสวมใส่ขณะทำงาน เพื่อป้องกันการสัมผัสรังสี X และรังสีแกมมา ชุดป้องกันอันตรายจากแรงกระแทกและของมีคม นิยมใส่ชุดสวมใส่เบาะรองหรือผ้ากันเปื้อนที่เป็นหนัง ใยโลหะ และใยแข็งอื่นๆ ข้อควรปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ป้องกันลำตัว 1. ทำความสะอาดตามคำแนะนำของผู้ผลิต 2. ขณะทำความสะอาดควรตรวจรอยชำรุดเพื่อทำการซ่อมแซม 3. เก็บไว้ในที่สะอาดและอุณหภูมิพอเหมาะ
ขอบใจนายมากนะที่ทำให้ฉันรู้สึกมีสติขึ้นมาบ้าง ว่าเวลาทำงานต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้น่ะ
ยินดีมากเลย หวังว่าคงไม่ต้องให้ฉันลงมาเตือนนายอีกนะ โชคดีล่ะ สำหรับวันนี้ผมโจเซฟตี้ลาไปก่อนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ